ตอนนี้เรากำลังจะไปแช่ออนเซ็นที่เป็นการแช่ออนเซ็นในประเทศไทยครั้งแรกของสิริคุงไปแบบ private ด้วยตื่นเต้นมาก คือมันจะมีอะไรให้กินในนั้นไหม เริ่มแบบอยากกินน้ำอะไรสดชื่นสดชื่นตอนนี้ <laughs> วันนี้น่าจะไปประมาณ 3-4 ที่จะไปหาร้านอาหารที่ดองกิเราอะเคยไปกินเมื่อนานมาแล้ว เราไม่รู้ว่ามันปิดไปแล้วหรือยัง มันคือร้านยากิโซบะที่แบบอร่อยมาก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 นั่นแหละ จะไปหากันวันนี้ว่ามันยังอยู่ไหมหรือน้องแบบเสียชีวิตตุยไปแล้ว แช่ออนเซ็นกัน แต่รถติดมาก ถึงร้านแล้ว เขาจะมีให้เลือกกลิ่นออนเซ็นด้วย เย้ อะไรอะ น้ำไอ้นี่ปะมะตูม มันไม่ค่อยร้อน
อืม
อุ่นแล้ว ถึงดองกีแล้ว ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่ามันจะมี
มันปิดไปเยอะขนาด
อุ๊ย ร้านอะไรเสื้อผ้าเดี๋ยวมาดูไหม มันจะมีไหม ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่รู้จะกินอะไรจะลองขึ้นบนนี่จำได้ว่ามันจะอยู่หรืออันนี้วะเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยใช่ใช่ปะวะ เหมือนจะใช่
เนี่ยยากิโซบะ
เออ น่าจะใช่ คิดว่า มันยังเปิดคือร้านเนี้ยคืออร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยมาก อร่อยตาย
หรือต้องดูอันนี้อะเป็น à la carte ป่ะแบบสั่งเป็นแบบของแยกๆมา
แล้วยากิโซบะฉันอยู่ไหน คือวันนี้ฉันจะต้องได้กินยากิโซบะ
นี่ไง ป่ะ
เออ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 ก็จำไม่ได้จะได้ว่าเคยกินอะไรอะนานเกิน ดีใจอะที่ได้กลับมากิน
มันต้องขยี้ไข่
ขยี้ไหม นี่มันต้องอย่างนี้ป่ะ
มันต้องมีสองอัน
เออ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 
ใช่
นี่แบบอร่อยเหมือนตอนที่ไปกินที่ญี่ปุ่นแบบมันจะเป็นสถานีรถไฟอะเคยไปกินปะมันจะมีกันดั้มอยู่ด้วย
อืม อ่าฮะ เหรอ
สถานีอืม
กันดั้มแบบเป็นตัว
อืม
โอไดบะ
จำไม่ได้เหมือนกันอันนั้นน่าจะเป็นแบบญี่ปุ่นแรกๆไป การ เออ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  อันนี้ด้วย สาหร่ายปะเออนี่แหละก็ว่ารสชาติไม่ขาดอะไรไป ก็น่าจะปรุงนะ นี่แหละมันอร่อยตรงนี้ ไปกันต่อปะ
อันนะ
<laughs> อืม อร่อยอ่ะหอมจัง อร่อยไหม ดีเนาะ
อืม
เหมาะสม วันนี้ก็คืออีสแต่อาหารญี่ปุ่นทั้งวัน แต่ก็ไม่ติดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราชอบอีสอาหารญี่ปุ่นมาก overall วันนี้ก็สนุกเลยนะคะ ได้เจอเพื่อนที่แบบเป็นเพื่อนสนิทที่ไม่ได้เจอกันนานแช่ออนเซ็นได้กินอะไรอร่อยๆ
ได้ไป
คือชีวิตเราจะต้องการอะไรไปมากกว่านี้อีกใช่ไหมล่ะ เรื่องราววันนี้ก็ประมาณนี้ ใครที่ติดตามเราในทุกๆเล่มก็ขอขอบคุณมากนะคะ ไว้เล่มหน้าเราจะไปที่ไหนกันอีกก็ฝากติดตามอาจารย์สิริคุงขอตัวไป drink